อรุณสวัสดิ์ครับ วันนี้ผมมาที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ มาที่ร้านเยาวราช เรามากิน มีปอเปี๊ยะ มีเต้าหู้ทอด อันนี้เขาเรียกคา คาอะไรคาโตกีเหรอ
คาโค
คาโคตีอะไรเนี่ยแล้วก็เย็นตาโฟ วันนี้เราสั่งมาสามอย่างนะ กินอาหารเที่ยงพอดี วันนี้เราจะไปร้อยเอ็ดนะเราก็ผ่านมาสารคามก็แวะมาที่ร้านเยาวราชนะฮะที่สารคาม ก็บริเวณร้านนี้ก็โอเคนะ แล้วก็มาทีไรเราก็แวะเข้ามาทานทุกครั้ง เมนูเขาก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ แต่ที่จริงเนี่ยถ้าผมให้ดาวจริงๆนะเย็นตาโฟนี่ลูกชิ้นนี่รู้สึกวันนี้ ผมให้หนึ่งดาวนะ เป็นลูกชิ้นที่อาจจะนานหน่อยค้างสต็อกเลย ไม่ค่อย ไม่ค่อยหอมนะฮะไม่ใหม่ เดี๋ยวเรามาชิมตัว ปอเปี๊ยะสดนะฮะ ปอเปี๊ยะนี่มีหลายแบบนะฮะเป็นปอเปี๊ยะขาหมูปอเปี๊ยะแบบเยาเอ่อที่ของผมนะ เป็นขาหมู แล้วนี่ก็ เขาเรียกอะไรนะเต้าหู้ทอดมีเผือกทอด เต้าหู้ทอด แล้วอะไรอย่างก็ไม่รู้ว่าดำๆเผือกใช่ไหมเผือกทอดอ่ะ
เผือกนั่นแหละ เผือก
ก็โอเคนะตรงนี้อยู่บริเวณริมคลองนะฮะร้านเขาเราไม่ได้โฆษณานะแต่เราก็มากินบางทีเพื่อนๆนะมาหาของกินที่น่าจะดีกว่า ฟุตบาทหรืออะไรเนี่ยเราก็มาร้านเนี่ยราคาก็ สมน้ำสมเนื้อนะครับ อย่างเย็นตาโฟนี่เท่าไหร่นะหกสิบอ่ะ
แปดสิบเก้า
ฮะ
แปดสิบเก้า
แปดสิบเก้าบาทเลยไอตัวนี้หกสิบห้าบาท ไอตัวนี้ไม่รู้เท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว
สี่สิบเก้า
สี่นะสี่สิบเก้าเหรอก็ไม่แพงนะ เอ็ม เค ยังโอ้โหแพงกว่าเลย โอเคครับวันนี้เราขออนุญาตกินนะ วันนี้เรามาทำคลิปอย่างนี้นะฮะผ่านมาบางครั้งบางคราวเราหาอะไรกินไม่ได้เราก็แนะนำตรงนี้นะครับ เราไม่ได้โฆษณาร้านเขาได้ เราก็มาทานมากิน เห็นว่าร้านนี้ก็ดีกว่าที่เราจะไปนั่งหากินอะไรง่ายๆ เรากำลังตามหาพวกลาบพวก ผมก็ไม่รู้นะเพราะผมไม่ใช่เป็นคนชอบกินลาบนะแต่เพื่อนร่วมทางเขาอยากกินส้มตำที่นี่ก็ส้มตำว่าไม่ค่อยร้านดังๆไม่รู้อยู่ตรงไหน นะถ้าที่ร้อยเอ็ดมีอยู่เห็นอยู่โอเค ขออนุญาตทานก่อนนะครับ